ก็นะครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับก็เข้ามาอยู่ในเกม Among Us กันแล้วนะครับเพิ่งก็ ไม่ได้เจอกันนานมากแล้วนะคะวันนี้นะครับเราก็จะมาลุยกันนะครับใน Among Us นะครับไปก่อนอื่นก็ต้องตั้งชื่อก่อนนะครับผมก็จะตั้งเป็น TK Fuyu ก็แล้วกันนะครับ
หลังเล่นเลยนะ
โอเคครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เข้าไปอันแรกเลยก็แล้วกันนะครับ ก็เข้ามาในอันแรกแล้วนะครับคนก็เต็มห้องเหมือนเดิมเลยนะครับไป เราเปลี่ยนเป็นสีดำดีกว่า ใส่แมสดีไหมนะใส่ลูกโป่งลูกโป่งอยู่ไหนลูกโป่งอยู่นี่ไงเจอละ ไหนว่าลูกโป่งอ๋อนี่ไง เย่เจอลูกโป่งแล้ววันนี้นะครับเราก็จะใส่เสื้อเป็นดำมีลูกโป่งด้วยนะครับ ก็เท่ๆนะครับเฟี้ยวๆนะครับก็ รอแมปจะเปิดเอาเองนะครับ ตื้อดึงป๊อกป๊อกป๊อก ไปกันนะครับโอ้ไม่ได้เป็นฆาตกรอีกแล้ว แบบก็เดินกันไว้เรื่อยๆเลยนะครับ หรือว่า crewmate นะครับเดี๋ยวเอ้ยสีฟ้าเป็นปะเนี่ย เอ้ยสีเขียวเป็นปะเนี่ย <laughs> ระแวงไปหมดเลย เดินเล่นกันก่อน อย่าเข้ามาใกล้ถ้าเข้ามาใกล้นะครับจบเลยนะ
ไปทำ quest
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำ quest กันนะครับก็หา quest ก่อนนะอยู่ไหนนะอ๋อ ด้านล่างมี quest อยู่นะนี่ไงตัวเจอแล้วไอ้เหลืองๆเนี่ยก็เข้าไปทำ quest กันเลยนะครับก็ ทำยังไงอะทุกคน โอ้ผมเพิ่งมาเล่นเองอะผมไม่รู้ว่า ผมเล่นไม่เป็นนะทุกคน อ่ะโอเคถูกแล้วโอเคไหมเอา สีแดงได้กดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครเป็นอะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับก็รอกันดูนะครับมันจะไม่แน่ใจอีกแล้ว โอ้แปลกๆ <laughs> เดี๋ยวตัวเองเป็นนะ ไปครับ ก็คอยดูเอาไว้ละกันนะครับว่าใครเป็นฆาตกร ผมไม่รู้เลยนะครับผมขออนุญาตไม่พิมพ์อะไรก็แล้วกันนะผมไม่พิมพ์อะไรเลยก็แล้วกันนะ ผมไม่รู้จะอะไรเลยผม
กด skip ดิกดข้าม
ไม่รู้เลย ผม ได้กดสคริปต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ รอกันต่อไปนะครับรอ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 
นี่ไงซึ่งกด skip ต้องกดตรงนี้
รอรอ อันนี้ก็เสียงน้องผมเองนะครับผมก็มาเล่นกับน้องผมนะครับ
ที่ภาคเสียงอยู่
ก็นะครับ แสบๆไว้นะครับ <laughs> ก็ผมจะต้องเป็นราชา Among Us รอเท่ให้ได้เลย <laughs> อันนี้ก็ รอต่อไปครับ รอ อีก60กว่าวิไอแดงเป็นแน่เลย Red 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 เป็นเปล่า Red เป็นเปล่า Red เอ้ยไม่แน่ Red อาจจะเป็นก็ได้นะ กดช้าสุดเลย มันกดช้าสุดเลยทุกคนมันน่าจะไม่มันน่าจะแบบ มีฆาตกรไหมเนี่ยน่าสงสัยนะ กดช้าเนี่ยน่าสงสัย เอ้ย โอ้ย ไอ้สีชมพูผมไม่แน่ใจว่าเป็นหรือเปล่านะคะเพราะว่าผมไม่ได้เจอมันเลย ไม่ได้เจอมันแล้ว ว้าวแล้วฉันไม่ได้เป็น ก็เดินไปทางเดิมนะครับ เดินไปทางเดิมเนี่ยปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ เพื่อนตามมันเลยเราต้องเกาะกลุ่มกันไว้เพื่อน เพื่อนเราต้องเกาะกลุ่มกันไว้นะเพื่อน
อันนี้ให้เล่นอะไร
โอเคนะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็หา quest ไม่เจอเอ้ยเอ้ยฟ้าฟ้าเราเชื่อใจนายนะไรนายอย่ามาข้าวนะ เดินกันต่อไปเรื่อยๆนะคะไม่มีอะไรทำเลยไม่ใช่ไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรจะพูด เดิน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  ผมจะต้องเป็น ราชาหล่อเท่ในเกม Among Us ให้ได้เลย <laughs> ผมบ้าแล้ว What the เราก็ต้องเดินเดินเดินได้ <laughs> ก็ไม่มีอะไรทำดีอ่ะ คือเมื่อไหร่จะรู้ฆาตกรเนี่ย ผมก็เดินหา quest แต่ผมก็เพิ่งโหลดไงผมก็ไม่รู้นะคะว่า quest มันทำตรงไหนมันคืออะไรถ้าใครรู้ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเสียงรอบๆอาจจะเสียงดังไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าผมไม่ค่อยลงทุนเกี่ยวกับการถ่ายคลิปนะครับ ทุกคนผมคิดว่าไอแดงเป็น ไอแดงไอแดงผ่านมาไอแดงไอแดงเป็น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  ไอแดงเป็นแน่นอน ผมชัดเลยครับเมื่อกี้ผมเห็นนะดูเพื่อนเห็นไหมไอแดงเดินมาพร้อมกับศพสีฟ้า รู้เลยรู้เลยรู้เลยไอแดงไอแดงไอแดงพี่ไปเลยไอแดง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 โอ้เป็นอะไรกับแดงวะเนี่ย What the 1 ล้าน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 เปอร์เซ็นต์100% 100 ล้าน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 เปอร์เซ็นต์โอ้พิมพ์ไปเลยพิมพ์ไปเลยโอ้ให้มันรู้สึกว่ามันเชื่อถือไม่ได้มั้ย
ทำไมทุกคน
เชื่อถือไม่ได้งงจริงๆก็นะครับ ก็พิมพ์ไปให้มันดูเป็น100% 100%แล้วก็100 100 100%นะครับ คลิปหน้าผมก็จะมาเล่น Among Us ให้เพื่อนๆดูถ้าเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้นะคะ อันนี้ผมไม่ได้พูดแรกๆนี่คือผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับ ก็ เล่นต่อไป จนกว่าจะจบนะครับ โอ้พิมพ์ผิดตั้ง1000โอ้ขี้เกียจพิมพ์นะโอเค ก็แบบนะครับ ก็รอนะครับว่าเราจะชนะหรือเปล่า แค่นี้นะครับ ก็จะมาลองดูกันนะครับว่าเราจะชนะหรือเปล่าแล้วทำไมต้องกระซิบด้วย ก็งงกันเราจะกระซิบทำไมวะ <laughs> ก็พิมพ์ต่อไปเรื่อยๆนะคะว่าร้อยร้อยร้อยล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์ให้มันเชื่อถือได้นะคะว่าสีแดงเป็น โอเคครับแล้วก็กดส่งไปปังเรียบร้อยแล้วนะ แล้วคอยดูกันนะคะว่า ใครจะเป็นฆาตกร และทำไมต้องกระซิบด้วย ทำไมวะ ไม่รู้ อย่างไอแดงส่งช้าสุดเหมือนกันรู้ว่าเขาว่าเราจะดูดสีแดงนะครับก็ ทำตามที่ใจสั่งทำตามที่ใจสั่งผมใจสั่งว่าเราต้องเป็นสีแดง สุดท้ายเองก็ต้องไปแพ้ อธรรมต้องชนะธรรมะเอ้ยใช่ปะไม่รู้อะ ก็คลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Oppafuyu กันด้วยนะครับก็ เกิดก็จบอะไร